สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL แล้วก็สวนน้อยร้อยอย่างนะครับที่ผมได้ปลูกกินปลูกขายนะครับผมเหลือกินก็ขายนี่ผมปลูกแค่ประมาณห้าต้นเองครับท่านผู้ชมอยู่ในหลุมเดียวนะครับผมก็ได้เก็บกินนะครับเนี่ยครับไม่ต้องไปซื้อนะครับผมปลอดสารด้วยนะเราปลูกเองครับท่านผู้ชม ปลอดสารนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะเก็บไปตำถั่วครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บไปตำถั่วครับ เก็บกินกับหลานครับ เดี๋ยวหลานสาวผมตำแซบนะครับ เจเดือนพาแซบหลังๆมาไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้ว <laughs> ช่องเจเดือนพาแซบ นะครับมัดละยี่สิบบาทกันได้หน่อยเดียวนะท่านผู้ชมถ้าเราไปซื้อเนาะ เนี่ยอย่างนี้เราก็ ทำได้กินปลอดสารด้วยครับสบายใจครับ ปลอดสารปลอดสาร ผักปลอดสาร นี่ครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับผม สวนน้อยร้อยอย่างกับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL แล้วก็มีพืชผักอื่นๆอีกนะครับมากมายเลย ครับเราปลูกเองเราก็จะมั่นใจนะครับท่านผู้ชมว่ามันปลอดสารนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปลูกเองเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปซื้อเขาซื้อกันนะโอ้โห สิบบาท ได้ใบมะกรูดสองสามใบ ตะไคร้สองต้นนะครับใบมะกรูดเราปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับผมไปตลาดนะครับจ่ายทีเดี๋ยวนี้ห้าบาทเขาไม่ขายหรอกมั้งผักอ่ะ น่าจะสิบบาทยี่สิบบาทขึ้นไปนะครับผมผมก็ปลูกไว้นะครับหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะครับนี่ครับ ดกมากเลยแบบปลอดสารด้วยนะครับเราก็มั่นใจว่าเราปลูกแบบปลอดสารเนาะ เราได้กินของที่ดีมีประโยชน์ ใบแมงลักใบโหระพากะเพรานะครับปลูกไว้นะครับผมไปซื้อเขาห้าบาทสิบบาทนะครับนิดเดียวนะครับผม พริกแฟนซีนะครับเผ็ดมากเลยนะครับลูกเล็กๆแบบนี้นะพริกฟักทองหรือพริก แฟนซี ครับลูกตะมุตะมินะครับน่ารัก <laughs> เห็นแบบนี้นะครับ เผ็ดมากเลยนะครับน้องเผ็ดมากเลย เราก็มีความสุขในการที่จะมาช้อปปิ้งในสวนนะครับของเราเนาะเราปลูกเองนะมั่นใจนะครับผมผักปลอดสารแล้วเราก็ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับปีหนึ่งก็ประหยัดได้เยอะนะครับวันละครับอย่างละสิบบาทนะซื้ออย่างละห้าอย่างเนี่ยไปห้าสิบแล้วเนาะเดือนหนึ่งสามสิบวันนะครับห้าสามสิบห้าก็ประหยัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหยอดกระปุกไว้นะครับจะได้กินได้ใช้อีกนาน เก็บไปใหม่เดี๋ยวก็แตกมาอีกนะครับนี่ปลูกไว้แค่อย่างละไม่กี่ต้นนะครับผม กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็จะปลูกใหม่นะครับอีกสักห้าต้นเนาะแล้วก็พอดีรุ่นนี้เขาหมดอายุไขเราก็จะได้เก็บต้นต่อไปสำหรับถั่วนะครับผม นี่ครับผมเก็บไปเมื่อกี้นี่ก็ครับกำลังเริ่มออกใหม่แล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นชะอมนะครับ ผักริมรั้วที่เราควรจะปลูกนะครับ ทุกบ้านควรมีเนาะไปซื้อเขา ยี่สิบ บาทได้นิดเดียวนะครับผมแล้วปลูกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องตอนไม่ต้องปักชำอะไรให้ยุ่งยากเสียเวลาไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากนะครับผมปลูกชะอมง่ายๆนะครับ เข้าไปค้นหาได้นะครับกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับผมว่ามีเคล็ดลับดีๆนะครับ ว่าปลูกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องปักชำไม่ต้องตอนนะครับผมทำยังไงเข้าไปดูนะครับในจ๊ะเอ๋ CHANNEL ปลูกชะอมนะครับผมง่ายๆนะครับผม ครับก็ประหยัดได้นะครับ ต่อเดือนเนี่ยประหยัดได้เป็นพันห้าร้อยบาทแล้วถ้าเป็นปีล่ะครับ ประหยัดได้เป็นหมื่นๆเลยนะครับ จริงๆแล้วนี่ผมคิดแบบต่ำๆเลยนะครับผมคิดแค่สิบบาทห้าบาทนะครับ ยังขนาดนี้เนาะวันหนึ่งเราน่าจะกินเยอะกว่านั้นใช่ไหม <laughs> น่าจะได้กินหลายอย่างบางทีเราไปจ่ายตลาดนะซื้อผักซื้ออะไรไม่ใช่ห้าสิบบาทแต่ผมว่าน่าจะเป็นร้อยเนาะซื้อหลายๆอย่างนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่มารับชมนะครับ เป็นสาระแนะนำการปลูกผักกินเองง่ายๆนะครับ ปลอดสารนะครับกับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL เนาะนี่นะครับผมทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายรายวันรายเดือนแล้วก็รายปีไปเลยนะครับ มีเงินหยอดกระปุก ครับ ถ้าเกิดเราเก็บนะครับ เอาเงินที่เราไปซื้อผักเนี่ยเก็บไว้นะครับผมสิบปีนะครับ ก็ได้เป็นแสนๆเลยนะครับผม ดูสิครับว่าการปลูกผักกินเองเนี่ยมันนอกจากจะปลอดสารพิษแล้วเนาะแล้วเราก็ยังมีเงินเก็บด้วยละครับผม เห็นไหมฮะ เป็นวิธีการประหยัดนะครับในการซื้อผักนะครับผม ขอบคุณที่รับชมเนาะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่เนาะครับผมเข้าไปดูวิธีการปลูกผักนะครับผมง่ายๆกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับมีหลายคลิปนะครับมาลงมาลุมปลูกนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้พาดูทั้งสวนนะครับปลูกผักหวงผักหวานนะครับปลูกหลายอย่างเนาะ ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ